สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน กลับมาพบกับคุณ Kru Grape ในเช้าวันนี้เช่นเคยนะคะ ในสัปดาห์นี้เรายังอยู่ในหน่วยของวันแม่แห่งชาติเช่นเคยค่ะ และในวันนี้คุณครูมีเรื่องราวเกี่ยวกับสัญลักษณ์ของวันแม่ จะมาเล่าให้เด็กๆฟังค่ะ เด็กๆอยากรู้หรือเปล่าคะว่าสัญลักษณ์ของวันแม่คืออะไร เด็กๆรู้จักไหมคะว่าดอกไม้ชนิดนี้เรียกว่าดอกอะไรเอ่ย เรียกว่าดอกมะลิค่ะ เด็กๆเก่งมากๆเลยค่ะ ดอกมะลิมีความหมายว่าอย่างไร และทำไมถึงเป็นสัญลักษณ์ของวันแม่ได้ คุณครูมีเรื่องราวดีๆมาเล่าให้เด็กๆฟังในคลิปต่อไป เราไปชมพร้อมๆกันเลยนะคะ
ทำไมดอกมะลิจึงเป็นสัญลักษณ์ของวันแม่ เคยสังเกตกันหรือเปล่าว่าทำไมดอกมะลิจึงเป็นสัญลักษณ์ของวันแม่ เพราะอะไรลูกๆต้องมอบดอกมะลิแทนความรักความห่วงใยที่มีให้กับคุณแม่
ไม่รู้ครับ ไม่เคยสังเกตเลย
การที่ใช้ดอกมะลิเป็นสัญลักษณ์ของวันแม่ ก็เพราะว่าดอกมะลิเป็นดอกไม้ที่มีสีขาวบริสุทธิ์ และคนไทยก็ถือว่าดอกมะลิเป็นดอกไม้มงคล นิยมเอาดอกมะลิมาร้อยเป็นพวงมาลัยเพื่อบูชาพระ และดอกมะลิเป็นดอกไม้ที่มีสีขาวบริสุทธิ์ ส่งกลิ่นหอมไปไกลและหอมได้นาน อีกทั้งยังออกดอกได้ตลอดทั้งปีนอกจากนี้มะลิดอกแห้งก็ยังสามารถใช้ปรุงยาหอมใช้บำรุงหัวใจได้เป็นอย่างดี ซึ่งคุณสมบัติเหล่านี้เปรียบได้กับความรักอันบริสุทธิ์ลึกซึ้งที่แม่มีต่อลูก เป็นความรักที่เปี่ยมไปด้วยความเมตตากรุณาที่ไม่มีที่สิ้นสุด มีแต่ความชุ่มชื้นใจดั่งความหอมของดอกมะลินั่นเองประเทศไทยเริ่มจัดงานวันแม่ครั้งแรกเมื่อวันที่ สิบ มีนาคม พศสองพันสี่ร้อยแปดสิบหก ณ สวนอัมพร ต่อมามีการเปลี่ยนแปลงกำหนดการวันแม่จนกระทั่งในปี พศสองพันห้าร้อยสิบเก้า คณะกรรมการอำนวยการสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์เห็นว่าควรกำหนดวันแม่ให้แน่นอนโดยให้ถือว่าวันเสด็จพระราชสมภพของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถวันที่ สิบสอง สิงหาคม เป็นวันแม่แห่งชาติ และกำหนดให้ดอกมะลิเป็นสัญลักษณ์ของวันแม่ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาคำว่าแม่นั้นมีความหมายในใจของลูกๆทุกคน จนยากที่จะเปรียบเทียบได้กับทุกสรรพสิ่งในโลก สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถได้พระราชทานดังคำขวัญไว้ว่าแม่เป็นพระอรหันต์ของลูก คนที่เที่ยววิ่งหาพระเพื่อกราบไหว้พระอรหันต์อย่าลืมว่ามีพระอรหันต์อยู่กับตัวอยู่แล้ว ควรปฏิบัติต่อแม่อย่าให้บกพร่องได้ และนี่ก็คือที่มาของทำไมดอกมะลิจึงเป็นสัญลักษณ์ของวันแม่
เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ สำหรับความหมายของดอกมะลิ สัญลักษณ์ของวันแม่ มีความหมายที่ลึกซึ้งมากๆเลยนะคะ เด็กๆ อย่าลืมกลับไปกอดคุณแม่ หอมแก้มคุณแม่ด้วยนะคะ เพราะว่าคุณแม่คือคนที่รักเรามากที่สุดในโลกเลยค่ะเด็กๆ มาในส่วนของใบงานวันนี้ค่ะ ใบงานวันนี้ให้เด็กๆลากเส้นตามรอยเส้นประรูปดอกมะลิ และระบายสีให้สวยงาม ลากเส้นให้ตรงๆตามรอยเส้นประนะคะ ถ้าไม่ตรงเด็กๆลบและเขียนใหม่นะคะ แต่เอ๊ะคุณครูถามก่อน ดอกมะลิสีอะไรเอ่ย ดอกมะลิสีขาว ดังนั้นตรงที่เป็นรูปดอกมะลิ เด็กๆไม่ต้องระบายสีก็ได้นะคะ ระบายสีแค่ส่วนใบที่เป็นสีเขียวก็พอค่ะเด็กๆ สำหรับวันนี้เรื่องราวเกี่ยวกับดอกมะลิได้จบลงไปแล้ว พบกับคุณครูใหม่ในครั้งต่อไปนะคะเด็กๆ วันนี้คุณครูไปก่อนนะ บ๊ายบายค่ะ